ตำนานที่ยังมีลมหายใจ พระปิดตาจินดามณี และเหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สู่บันทึกหน้าต่อไปแห่งวัดป่าดงเมืองครูบาใหญ่อุดล งานบุญครั้งใหญ่และพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่แห่งวัดป่าดงเมือง โดยมีพระคณาจารย์สายอีสานนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอาทิเช่นหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง หลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือ หลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโย ครูบาใหญ่อุดล ผู้ช่ำชองและชำนาญเรื่องผงวาสนาจินดามณี รุ่นนี้ครูบาใหญ่อุดลได้เขียนลบผงเองและเดินทางไปนำว่านตามที่ต่างๆด้วยตัวท่านเองและยังปรุงผงวาสนาจินดามณีตำรับวัดป่าดงเมืองด้วยตัวท่านเองอีกหนึ่งของดี ที่จะฝากไว้เป็นตำนานแห่งวัดป่าดงเมืองพระปิดตาจินดามณีและเหรียญโชคเหนือเมฆ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆพ่อแม่ทุกท่านที่ติดตามช่อง100เรื่องพุทธคุณพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอนี้จะขอพูดถึงพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นโชคเหนือเมฆพระปิดตาจินดามณีของวัดป่าดงเมืองครูบาใหญ่อุดลนะวัตถุมงคลรุ่นนี้นะวัตถุประสงค์สร้างขึ้นมาเพื่อหารายได้ไปสร้างนะพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตวัดป่าดงเมืองนะก็ถือเป็นวาระพิธียิ่งใหญ่นะอีกหนึ่งวาระเลยของวัดป่าดงเมืองนะครับนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าวาระนี้สำคัญมากๆนะครับนะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครั้งยิ่งใหญ่ถึง3วาระพิธีนะครับนะแล้วก็มีมวลสารมากมายรวมไปถึงมีพิธีที่ไม่ได้มีการทำกันมานานและที่วัดป่าดงเมืองคือพิธีปรุงว่านจินดามณีนะครับนะทำขึ้นมาเพื่อวัตถุมงคลพระปิดตาจินดามณีนี้โดยตรงเลยต้องบอกว่าครูบาใหญ่อุดลเนี่ยท่านเป็นอีกหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เก่งและชำนาญเรื่องว่านมากโดยเฉพาะการทำนะผงปิดตาจินดามณีเนี่ยนะผงวาสนาจินดามณีมาผงยาวาสนาจินดามณีแหมพูดผิดเลย <laughs> นะผงวาสนาจินดามณีนะและครั้งเนี้ยนะต้องบอกว่าท่านเนี่ยทุ่มเทในการทำมากนะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะขึ้นป่าดงพงไพรนะเพื่อไปหาว่านต่างๆนะมารวบรวมนะให้ครบตำราแล้วก็ทำพิธีปรุงว่านนะชนิดนี้ขึ้นมาเพื่อมาสร้างพระปิดตาจินดามณีแต่เหรียญก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเหรียญต้องบอกเลยว่ามีมวลสารหลักๆสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับนะเหรียญโชคเหนือเมฆที่เป็นต้นตำรับเลยนะของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะยังมีเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงและอีกมากมายเดี๋ยวรอฟังในคลิปต่อไปนะอันนี้ผมเกริ่นให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับในคลิปนี้จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมวลสารนะครับนะต่างๆและเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยนะทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับพี่ๆได้ดูพร้อมๆกันนะมาเรามาพูดถึงพิธีพุทธาภิเษกในวัตถุมงคลรุ่นนี้แล้วกันมีทั้งหมด3วาระพิธีนะวาระพิธีที่1นะ ต้องไปเลยถ้าทำเหรียญเกี่ยวกับอากงยี่กอหงสถานที่นี้จะต้องไปและต้องมีบุคคลท่านนี้อยู่ในพิธีด้วยถือว่าจะสมบูรณ์ 100% นะตามที่ว่ากันมานะครับนะนั่นก็คืออุทยานยี่กอหงที่โคราชนะอุทยานยี่กอหงที่โคราชก็เป็นการรวมตัวกันของนะลูกๆหลานๆนะของอากงยี่กอหงนะที่นะทำเป็นอุทยานยี่กอหงแล้วก็จะมีนะเป็นลักษณะพิพิธภัณฑ์นะเขาเป็นการจำลองบ้านของอากงยี่กอหงนะจะบอกว่าเขาบอกว่าเป็นการถอดผมเคยไปเที่ยวแล้วนะครับนะสถานที่นี้สวยมากนะเป็นการถอดแบบบ้านของอากงยี่กอหงในสมัยอดีตที่ท่านมีชีวิตอยู่มาไว้ที่โคราชและด้านในเนี่ยทำเป็นพิพิธภัณฑ์เรื่องราวนะของอากงยี่กอหงจุดเริ่มต้นตั้งแต่มาจากเมืองจีนจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตอากงบ้างนะครับนะความสำคัญความเป็นมาเป็นไปนะและสถานที่นี้ก็ต้องไปเพราะมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่อยู่ที่นี่นั่นก็คือปู่ศักดิ์ชัยปู่ศักดิ์ชัยจะเป็นหลานของอากงนะเป็นน่าจะเป็นยุคเหลนยุคหลานเนี่ยของอากงยี่กอหงนะครับนะผู้ที่มีวิชาอาคมและถ้ามีวาระพิธีพุทธาภิเษกเกี่ยวกับเหรียญอากงยี่กอหงเนี่ยนะครับนะก็จะมีปู่ศักดิ์ชัยนะก็เลยไปในสถานที่นี้นะถือว่าเป็นจุดนะถ้าเราย้อนตำนานกลับไปนะย้อนตำนานกลับไปตอนที่มีการสร้างเหรียญยี่กอหงหลวงปู่ศิลาท่านบอกเลยทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าที่เนี่ยมีอุทยานหลวงปู่ศิลาบอกว่าต้องไปเสกที่อุทยานต้องไปบอกกล่าวเขาด้วยนะไปที่นั่นและหลวงปู่ศิลาท่านก็เลยเดินทางมานะครับนะด้วยตัวของท่านเองมานั่งปกอธิษฐานจิตอยู่สถานที่ที่นี้นะในอดีตเคยนะมีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะเหรียญขุมทรัพย์เศรษฐีและหลวงปู่ศิลาท่านก็มาเองนะเพราะท่านก็บอกกับศิษยานุศิษย์ทุกคนก็งงไม่รู้ว่าท่านรู้ได้ยังไงนะว่าที่นี่มีอุทยานและจะต้องมาบอกกล่าวอากงยี่กอหงที่นี่นะก็มาเสกพิธีพุทธาภิเษกที่นี่ของอากงยี่กอหงรุ่นขุมทรัพย์เศรษฐีนะหลังจากนั้นมาก็มีการนะของวัดป่าดงเมืองก็ได้ทำพิธีตามตำราของหลวงปู่ศิลานะถูกต้องนะมาในถูกที่นะก็คืออุทยานยี่กอหงเป็นวาระที่1นะโดยมีนะครูบาใหญ่อุดลนะและหลวงพ่อเสือโคราชนะนั่งปกอธิษฐานนะรวมไปถึงคารวาสที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปู่ศักดิ์ชัยนะร่วมนั่งปกอธิษฐานนะที่วาระนะอุทยานยี่กอหงวาระที่1วาระที่2ต่อมานะก็ไปกันที่101เลยนะวัดท่าสะแบงนะเอาวัตถุมงคลทั้งหมดไปนะอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวโดยอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียว <laughs> พูดผิดพูดถูก อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยนะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงวาระที่2นะก็ถือเป็นอีกหนึ่งวาระที่เข้มขลังนะพระอาจารย์ต้อมเสกเดี่ยวให้เลย1วาระนะต่อมาวาระที่3วาระสุดท้ายนะครับนะก่อนวัตถุมงคลออกก็คือวันอาทิตย์ที่20นะตุลาปีพ.ศ. 2567 ที่เพิ่งผ่านมานี้นะทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่เลยนะที่วัดป่าดงเมืองโดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญเลยองค์นี้จะขาดท่านไม่ได้เลยนะนั่นก็คือต้นฉบับของเหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะต่อมาอีกหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สำคัญที่หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวถึงใครอยากรวยต้องไปไหว้องค์นี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นก็คือหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือนะหลวงปู่เวิร์นท่านก็มาด้วย นะแล้วก็เจ้าพิธีนะครับนะก็นะครูบาใหญ่อุดลนะรวมไปถึงนะยังมีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยนะครับนะแล้วก็นะหลวงพ่อไพฑูรย์นะครับนะพระวิชัยมุนีนะหลวงพ่อไพฑูรย์ด้วยนะรวมไปถึงเขาบอกว่ามีการเสริมเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะก็คือหลวงพ่อเสือท่านก็เดินทางมาที่วาระสุดท้ายด้วยนะครับนะรวมเป็นทั้งหมดนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาทำพิธีพุทธาภิเษกในวัตถุมงคลรุ่นนี้คือ7ท่านนะครับนะ7พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิรินโตนะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเกลือครูบาใหญ่อุดลหลวงพ่อเสือหลวงพ่อไพฑูรย์นะครับนะแล้วก็นะยอดคฤหัสถ์นะองค์นี้นะท่านนี้ก็มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือปู่ศักดิ์ชัยก็ได้เดินทางมาที่พิธีมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะต้องบอกว่านะ3วาระพิธีที่สมบูรณ์แบบ นะต้องบอกว่ารุ่นนี้คือสมบูรณ์แบบมากเพราะว่านะไปทำถูกต้องถูกทิศถูกทางนะทุกที่ทุกอย่างเลยนะครับนะไปที่อุทยานยี่กอฮงนะเชิญนิมนต์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่เป็นต้นฉบับนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาโชคเหนือเมฆหรือพระปิดตาจินดามณีนะครับนะมาเนี่ยโชคเหนือเมฆหรือพระปิดตาจินดามณีนะครับนะทำไมคลิปนี้พูดผิดเยอะจังเลยอะ นะ สงสัยไม่ได้อัดคลิปนานนะพูดผิดเยอะมากนะแต่จะไม่ตัดออกนะเอาไปเป็นธรรมชาติแล้วกันนะครับนะธรรมชาติเริ่มลงโทษแล้ว นะ รู้สึกว่าพูดผิดเยอะมากนะเอามาต้องขออภัยด้วยกันนะหลังจากที่ห่างหายในการทำคลิปไปนานนะแล้วก็กลับมาทำคลิปวิดีโอแล้วก็รู้สึกว่าพูดผิดพูดถูกมาและอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญนะพี่ๆนะข้างหลังนะฉากอาจจะดูเอียงๆนะเพราะผมจัดโต๊ะใหม่นะครับนะนะก็นะเสร็จสิ้นนะ3วาระพิธีนะครับนะรวมหมด3วาระพิธีนะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าครบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นมวลสารนะสถานที่นะศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะรวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญที่จะควรที่ท่านได้มาด้วยในพิธีวาระพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับนะถ้าพูดถึงครูบาใหญ่อุดลแล้วนะจริงๆแล้วครูบาใหญ่อุดลเนี่ย ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนเบื้องหลังนะเป็นเหมือนเบื้องหลังของ วัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะเพราะท่านจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับวงกับว่าหลายๆรุ่นเนาะแล้วก็สร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับนะพี่ๆนะเอามานะเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนะสำหรับพิธีพุทธาภิเษก3วาระพิธีนะครับนะก็นะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็รอดูคลิปต่อไปเลยนะว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับนะพ่อแม่นะสวัสดีครับ